Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's
สวัสดีครับวันนี้น้องเฟิร์นจะมารีวิวรถทามิย่า WRC ครับ
คันนี้จะเป็น Yaris
ยาริส
WRC นี่นะครับ Gazoo Racing นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า รายละเอียดจะเป็นยังไง แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แต่อันนี้เป็นตัวในกล่องนะ เป็นมอเตอร์
มอเตอร์สองหัว
กลาง ตัวนี้เป็นมอเตอร์กลางนะหรือว่าเป็น
ใช่
MA นั่นเองนะครับ นี่นะ มีโช้คด้วยนะ มีโช้คด้วยนะ เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นโช้คยังไงนะครับผมนะครับ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะ เป็นรถ drift ไปเลยนะครับ โอเค
คล้ายๆคันนี้เลย body รู้สึกเหมือนจะใส่กันได้
นี่นะ ก็อันนี้จะเป็น VZ ของ Tamiya นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ของ Yangkai นะครับนี่ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
เวลาแกะมันจะมีอีกชั้นเขาให้มันมีสอด
เรื่องนะ โอเคครับ ตอนนี้เราแกะออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวให้น้องโฟนอธิบายดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ในชุดเนาะ
อันนี้ตัวเป็นตัวโครง
อันนี้เป็นโครงนะมอเตอร์จะวางตรงกลางนะครับ นี่นะ วางตรงกลางเป็น MA นะครับ นี่นะ เป็นอย่างนี้นะครับผม
อันนี้เป็น body แม็กกับล้อแล้วก็มีพวก roller
มี roller แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ เบรกข้างหลังนะกันกระแทกนะครับ ใส่ได้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับนี่
และอันนี้ก็มีสติกเกอร์
นะครับ แล้วก็มีชุดสติกเกอร์ให้นะครับ แล้วก็
อันนี้เป็นชุดเฟือง
ชุดเฟืองนะ กับพวกจระบีนะครับ เฟืองนี่ ชุดใหญ่เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็มี
มอเตอร์ดูท่าจะแรงนะ
มอเตอร์ด้วยนะ มอเตอร์โหไม่น่าจะรอดนะเนี่ย ถ้าประกอบเสร็จแล้วน่าจะแรงนะ แล้วก็มีสปริงมาให้ด้วยนะ มีสปริงโช้คด้วย
เป็นโชว์
นะครับ อยู่ในนี้นะ เห็นไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องโฟนเริ่มประกอบกันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้น้องนะครับ เริ่มแยกชิ้นส่วนออกมานะ แล้วก็ทำการจัดเรียง แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปนะครับผมนะครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want
ครับ ตอนนี้นะครับ น้องก็ประกอบเสร็จแล้วนะนี่ให้ดูนะครับ ตัวรถอะครับเขาจะมีโช้คด้วยนะ <laughs> เนี่ยมีโช้คด้วยนี่มีโช้คด้วยนะนี่มีโช้คด้วยนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะลองให้น้องเขาเปิดแล้วฟังเสียงมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะลองเปิดดูหน่อยมอเตอร์เดิมน่าจะวิ่งดีอยู่
แป๊บนึงนะ มันใส่แบบยากอยู่รุ่นนี้ ต้องเอาอันนี้เข้าไป
อ่ะแค่นี้ไม่ต้องล็อก
เฮ้ย
อ่ะยังไม่ต้องล็อกเอาแค่เปิดลองก่อน
ข้างล่างอ่ะ
ไหนเปิดให้มันรันเลย นี่นะครับ
ไม่
แต่อาจจะต้อง รอรันนิดนึงนะเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับเฟืองมันดังเฟืองนะครับ นี่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะ นี่นะครับแต่อาจจะต้องใส่เจลบีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราประกอบอันนี้เข้าไป
ใส่จระบีเพิ่ม
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแบบนี้เลยนะรถก็จะสวยนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึก
ยาก
ประกอบรถ MA คันแรกเป็นไง
พอจะถอดโชคเด้งเข้าหน้าอีก
ครับบอกเขาแล้วว่ารุ่นนี้นะครับ MA เนี่ยมันเป็นรถที่ประกอบยากนะตรงสวิตช์ตรงนี้มันจะประกอบยากมันจะไม่เหมือนกับ VZ แบบนี้นะ เนี่ย VZ ของ Tamiya แบบนี้มันจะประกอบง่าย FMA ก็ประกอบง่ายนะครับแต่เนี่ยคือตัวนี้มันจะประกอบยากนิดนึงนะ
ประกอบทีโชคเด้งเข้าตาเลยอะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองโยนให้ดูแบบนี้นะเห็นไหม เห็นปะโช้คอ่ะโช้คมันยุบด้วยนะเห็นไหม นี่เนี่ย มันยุบด้วยนะเห็นปะ มันมีโช้คนะ นี่นี่ นี่ครับนี่ครับ ครับนี่มีโช้คนะเป็นแรลลี่ นะแต่ว่าเฟืองยังไม่ค่อยลื่นนะอาจจะต้องไป run ให้มันลื่นนิดนึงนะครับผมนี่นะจะประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วอันนี้ก็คือสติกเกอร์ติดไม่เต็มทั้งคันนะก็เอาแค่พอสวยงามนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะครับอันนี้จะเป็น Yaris WRC นะส่วนตัวนี้จะเป็น Yaris ตัวธรรมดานะครับนี่
มีโบเหมือนกันเลย
นะ เห็นไหม สวยเลยนะครับแต่คันนี้จะมีโช้คนะนี่เด้งได้ด้วย
คันนี้ไม่มี
นี่เด้งได้ด้วยนี่ก็เจ๋ง นี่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 นะครับเด้งได้ด้วยนะไหนถามความรู้สึกหน่อยประกอบเป็นไง
ยากมาก
<laughs> ประกอบยากมาก
สปริงตรงโชกกระเด็นเข้าตาอีก
บอกแล้วป้าบอกแล้วว่าตรงนี้มันยากกว่าไม่เชื่อ
อะไรกระเด็นเต็มห้องเลย
ต้องลองเองเงี้ยเนี่ยครับไม่มีโช้คนะแล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์กลางอย่างที่บอกนะครับนี่นะ ก็ถือว่างานโอเคนะแต่เฟืองเนี่ยยังไม่เข้าที่นะยังมีเสียงดังอยู่อาจจะต้องไป
โอเคนะแต่เฟือง
run อยู่ก่อนนะครับผมแล้วก็ roller ที่เขาให้มานะให้มาถึง8ตัวเลยนะแต่ว่าเนี้ยเราจะใส่แค่6นะ6 ตัวก็คือ 3 คู่
เพราะอีกสองตัวเป็นอะไร
นะครับอีก2ตัวเราเก็บไว้เป็นอะไรจริงๆเอามาใส่ข้างล่างก็ได้นะครับ
เนี่ยมีโบข้างๆเหมือนกันเลย
นี่นะ น้องโฟเขาชอบโบนะติดโบข้างๆอย่างนี้ด้วยนะนี่ก็เป็น Yaris นะครับผมนะครับ Gazoo Racing นะ WRT นะครับผม ยี่ห้อนะยี่ห้อนี้จะเป็นยางไก่นะ หรือว่าย่างไก่ก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยางไก่หรือย่างไก่นะครับก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับนี่นะ
งานดีเลยอ่ะ
งานดีเลยแล้วก็เป็น MA Chassis นะครับผมนะครับก็
แป้งมือ
ลองดูนะสำหรับพี่ๆท่านไหนหรือว่าน้องๆท่านไหนที่แบบว่ากำลังหารถรุ่นนี้แล้วสงสัยว่าเอ๊ะมันประกอบยังแล้วออกมาเป็นยังไงหรือว่ามันวิ่งได้จริงๆไหมนะก็ต้องบอกก่อนว่า
ยาก
ยากนะครับน้องบอกประกอบยากตรงช่วงมอเตอร์นะแล้วก็ตรงช่วงโช้คนะ
เนี่ย อันนี้ก็ เหมือนจะให้เหมือนจะต้องตัดออกไปก่อนไอ้ตรงที่เป็นหกเหลี่ยม
ไอ้ตรงที่ปิดนี่จะแน่นมากนะครับเวลาน้องปิดจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับนี่นะ
มือ ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ครับนี่เป็นด้านหลังนะ นี่เป็นด้านข้างด้านหน้านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะประกอบรถรุ่นไหนกันอีกนะครับผมนะครับมีอีกแน่นอนนะน้องโฟนไม่ยอม
ใบให้ว่า แนวมายากลอะล่องหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องโฟนจะประกอบรถคันต่อไปเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้อง
ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะช่องอะไร
ติดตามช่องโฟสตอรี่ด้วยนะครับช่อง phonestory ด้วย
นะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ป๊ากับน้องโฟน สำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
นี่นะสองคันนี้